หนึ่งศูนย์เก้าฮิตาชินะครับ มาก่อนสองหนึ่งหนึ่ง สี่ห้าสองศูนย์โอ้โห มาแรงมาก เบรกก่อนอึ๊บอืม สองหนึ่งหนึ่งตอนนี้กำลังตามมานะครับ ตอนนี้ถึงปากน้ำโพแล้ว สองหนึ่งช้าตั้งแต่ต้นทางเลยนะวันนี้ เขามาแรงมากเลยอะ <laughs> เร่งทำเวลาคืนไงนะครับ เพราะว่าเสียเวลามาประมาณ จะหกสิบแล้ว ก็เท่ากับหนึ่งชั่วโมง ฟ้าแลบนะฮะท่านผู้ชม ก็ฝนไม่ตกแต่ว่าฟ้าผ่านะครับ ฟ้าแลบฟ้าร้อง เดี๋ยวพอหลังจากที่ถ่าย หนึ่งศูนย์เก้ากับสองหนึ่งหนึ่งเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีเรื่องพูดคุยกันนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้พูดคุยหรือเปล่า รู้จากฟ้า นะครับ ฟ้าแลบด้วย แลบไปแลบมา โอเค ออกแล้วฮะ ฮิตาชิ สี่ห้าสองศูนย์ ยุงกัด ยุงกัดขานะครับ คนเยอะมาก รถเร็วคนก็เยอะอย่างนี้แหละฮะ